กติกาของเกมนี้มีว่าใครตอกตะปูนี่นะคะลงไปให้มิดก่อนทีมนั้นชนะเราจะแบ่งเป็น2ทีม
ครับ ครับผม
ผู้ชนะรับไปเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้
เอาอย่างนี้แข่งกันเนาะ
เริ่มจากน้องไกด์กับพี่ชายก่อนอย่าเพิ่ง
ต
ทีเดียวนะทีเดียวนะนับหนึ่งก่อน
ใจเย็นๆใช่คนละทีนะ
อกทีเดียวใช่ไหมครับ คนละที
1 2 3พอ
แถม
<laughs> มีแถว ไม่โดนก็ไม่เป็นไรไงก็เดี๋ยวมาต่อแถวกันใหม่ใครต้องเอาใครลงไวๆไงให้ลงให้ใครลงอ่ะ
ทีเดียวนะครับ
ได้แน่ทีเนี้ย
ไกลเบี้ยว
<laughs>
เบี้ยว
เคยเป็นช่างหรือเปล่า
เฮ้ยเอ้ย
โอ้โห
ระวังมือนะลูก
เฮ้ยทีมนู้นจะมิดแล้ววะ <laughs> พี่ตอกตะปูไม่ใช่ตอกไม้ โอ้โห
เอ้ย
อ้าว
ใกล้เคียงใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน
แบบจมเลยวะ
ว้าของเราอะ โอ
เฮ้ย้ โดนแล้วโดนแล้ว
เอ้ยใกล้ มา กด
อ่ะ
โผล่เข้าไปไกลมาก
เฮ้ย
เอาไว้ไกลมาก
โดนไม้อีกแล้ว
โดนมาอีกแล้ว เมื่อกี้ต่อไงครับ
ตรงไง
เฮ้ย
แพ้อยู่แล้วล่ะพี่เอ้ย
อ่อยไว้หน่อย
อ่อยไว้หน่อย เฮ้ยตอกไม่โดนอีกแล้วเฮ้ยทีมเราทำไมตอกไม่โดนเลยอ่ะ
ชนะแน่นอนอ่อยไว้ก่อน
ไก
น
เอ้ยี่
ดูช่างนี่
เอาแล้วนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ยทำไมไม่จมสักทีวะ
ชนะแน่นอน
เดี๋ยวน้องไก่ต่อให้จมเลยนะ
อ่อยไว้ก่อน
อ่อยก่อน เฮ้ยโป๊ไปอ่อยได้ไงเดี๋ยวไกด์เอาจมเลยนะน่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไก่เอาให้จมเฮ้ยนะโอ้ยเก่งเลย
แม่บอกแล้ว
มิดเลย
แม่บอกแล้วว่าอย่าอ่อย
โน่นหันหน้ากล้องโน่นหันหน้ากล้องโน่น
ไป หันไปหน้ากล้องที่โชว์ดิ
ชูดิ
เนี่ย โอ
แม่บอกว่าอย่าอ่อยอย่าอ่อย
้ น้องไก่ให้มิดเลย
อ๋อ
อ๋อลูก
ทีมน้องไก่ชนะนะคะ
ครับเพราะว่าด้วยพละกำลังของเรา
ไม่ใช่โบก็บอกว่าอย่าอ่อยอย่าอ่อย
ต้องไกด์แบบไปเลย
คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับต่อไปที